วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในเมื่อขณะนี้เราศึกษากันใช่ไหมคะว่ารัตนะอะไรจะเสมอด้วยพุทธรัตนะธรรมรัตนะสังฆรัตนะนั้นไม่มี ย่อมนำมาซึ่งบุคคลที่รู้คุณค่าอันประเสริฐ แค่ได้มาเห็นทัศนานุตตริยะนั้น ย่อมนำมาซึ่งการ เข้าไปสู่ที่สุดแห่งทุกข์ได้ การเข้าเฝ้าการเห็นแม้ครั้งเดียวนั้น ก็เป็นอัธยาศัยอันเลิศนะคะ ซึ่งหากเราศึกษาในอปทานของภิกษุทั้งหลายในอดีต เราจะเห็นเยี่ยงนั้น บางองค์นั้นแค่ได้ยกมือเหนือเศียรเกล้า ถวายความนอบน้อม ยังเป็นปัจจัยแก่การเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ และไม่เคยพบใน ทุกข์ในวัฏสงสารอีกเลย ก่อนที่จะมาตรัสรู้ในศาสนาของพระชินเจ้าแห่งเรา สวนานุตตริยะอันเกิดขึ้น จากการที่ได้เห็นได้พบพระตถาคตเจ้านั้น จึงเป็นสิ่งที่อลังการล้ามากมายเหลือเกินใช่ไหมคะ ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในสวนานุตตริยะ อันเป็นปัจจัยเกื้อกูลต่ออะไรคะ ลาภานุตตริยะ การได้อันประเสริฐจะมีอะไรเหนือศรัทธาที่เข้าถึงความดีความงามในการระลึกถึงคุณอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ย่อมไม่มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการได้ที่เรียกว่าลาภลาภนั้น ลาภในทางโลกก็ต้องทิ้งไว้ในโลกได้มากแค่ไหนอย่างไร จะมีทองเป็นเต็มบ้าน จะมีเพชรเต็มห้อง ก็ทิ้งไว้ในโลกไม่สามารถขนไปได้ แต่การที่ได้ศึกษามาอย่างดี หากไม่แทงตลอดในชาตินี้ ย่อมนำอัธยาศัยอันเลิศนั้น เพื่อการเข้าถึงมรรคผลนิพพานในการอันเป็นไปด้วยการไม่เนิ่นช้าค่ะ ลาภานุตตริยะนั้นเมื่อได้แล้วย่อมเป็นปัจจัยต่ออะไรคะ สิกขานุตตริยะค่ะ บุคคลที่มีศรัทธาตั้งมั่น ย่อมไม่หวั่นไหวในการที่จะเจริญอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญาใช่ไหมคะ เพื่ออะไร ก็เพื่อบูชาหรือกระทำกิจในปาริจานุตตริยะ ซึ่งนั้นก็คือการบำรุงดูแลพระศาสนา ทางกายนั้นก็ดูแลปัดกวาดเสนาสนะสถานที่ต่างๆ แต่ปาริจานุตตริยะอันเลิศนั้นก็คือการเข้าเฝ้าด้วยการศึกษาและการปฏิบัติเพื่อออกจากวัฏทุกข์ เพื่อให้เข้าถึงอนุสตานุตตริยะ การเห็นอันประเสริฐ ซึ่งไม่มีใครรู้ได้เลยว่าประเสริฐแค่ไหนอย่างไร บุคคลที่เข้าถึงความเป็นอริยะก็เป็นสาวกนะคะ สูงสุดแม้จะเป็น พระอัครสาวกคือพระสารีบุตรก็ตาม ท่านนั้นก็ได้กล่าวเสมอว่าท่านเป็นแค่สาวกก็สามารถรู้ได้แค่บางส่วนเท่านั้นเองค่ะ ฉะนั้นการที่จะรู้ความจริงในอนุสตานุตตริยะอันประเสริฐนั้นก็ย่อมอาศัยพระองค์เท่านั้นค่ะ และพระองค์นั้นล่ะจะรู้และยังถึงความจริงทั้งหมด บุคคลอื่นนั้นไม่สามารถค่ะ แต่ก็รู้ได้เลยว่าเมื่อได้บำรุงดูแลเพื่อเข้าถึงอนุสตานุตตริยะแล้ว ย่อมเป็นที่มาแห่งความพ้นจากทุกข์ได้ เห็นไหมคะว่าน่าปลาบปลื้มยินดีแค่ไหนอย่างไร ในการมาแต่ละครั้งแต่ละครานั้นจึงเป็นเรื่องของความน่า ชื่นใจนำมาซึ่งความปลอดภัยนำมาซึ่งความเบิกบาน เราจะเห็นได้นะคะว่าบุคคลเหล่านี้แดดร้อนลมแรงอย่างไรก็ตาม ท่านก็ไม่ได้มีหน้าที่บอกถึงความทุกข์ แต่บ่งบอกถึงว่าได้เบิกบานแล้วด้วยการได้มาทัศนานุตตริยะ สวนานุตตริยะ ลาภานุตตริยะ สิกขานุตตริยะ และปาริจานุตตริยะ เพื่อเข้าถึงการได้เห็น ซึ่งพระองค์ก็ตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตค่ะ ซึ่งนั้นพวกเราจะต้องทำที่สุดตรงนั้นให้เกิดขึ้น จะได้เห็นพระองค์อย่างชัดเจน เพราะขณะนี้เราเห็นโดยอาศัยพระธรรมคำสอนค่ะ ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่การได้เห็น